เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าเราสามารถที่จะส่งรูปภาพคุณภาพสูงนะครับผ่าน Facebook Messenger กันได้แล้วนะครับผมเผื่อว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับยังไม่รู้นะครับเรามาดูวิธีการทำกันได้ดังนี้เลยนะครับผม
A few moments later.
สำหรับวิธีการส่งรูปภาพคุณภาพสูงผ่าน Facebook Messenger นะครับก็ให้เพื่อนๆแตะที่รูปภาพที่เราต้องการจะส่งนะครับแตะสัญลักษณ์รูปภาพที่อยู่ตรงนี้กันได้เลยนะครับและในขั้นตอนถัดมานะครับมันจะมีปุ่มคำว่า HD ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่ปุ่ม HD ตรงนี้เนี่ยมันเป็นปุ่มใหม่นะครับซึ่ง HD ก็คือ High Definition นะครับก็คือรูปภาพความละเอียดสูงนั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆหลายคนนะครับน่าจะคุ้นเคยนะครับในการใช้ Line และต้องการส่งแบบคุณภาพสูงเนี่ยใน Line เขาก็มีเหมือนกันนะครับแต่ใน Facebook Messenger เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการจะส่งคุณภาพสูงก็ทำได้เช่นกันนะครับโดยการแตะที่รูปภาพที่เราต้องการจะส่งนะเพื่อนๆนะและหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนแตะที่คำว่า HD นะครับมันจะมีปุ่ม HD ตรงนี้นะก็แตะเลือกที่ปุ่ม HD ตรงนี้กันเข้าไปได้เลยนะครับเมื่อเราแตะที่ปุ่ม HD เสร็จแล้วนะก็ให้เพื่อนๆนะครับแตะที่ปุ่มคำว่าส่งนะครับเพื่อที่จะส่งรูปภาพคุณภาพสูงให้เพื่อนของเราได้แล้วนั่นเองครับเมื่อเพื่อนๆของเรานะครับได้รับภาพที่เราส่งไปนะครับมันจะเป็นไฟล์คุณภาพสูงนะเพื่อนๆเวลาที่เขานะครับได้รับแล้วนะครับเขาก็สามารถที่จะดาวน์โหลดลงที่โทรศัพท์มือถือของเพื่อนๆได้นะครับเสร็จแล้วเขาก็เอาไปใช้งานต่อได้นะครับซึ่งเวลาที่เอาไปใช้เนี่ยเราจะได้ไฟล์ภาพที่มีคุณภาพสูง แล้วก็ชัดมากกว่าไฟล์ภาพปกติ ที่เมื่อก่อนที่เราเคยส่งปกติเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเวลาที่เราเอาภาพไปใช้เนี่ยมันอาจจะใช้ได้ไม่ดีมากเท่ากับไฟล์ High Definition หรือว่าคุณภาพภาพไฟล์ HD นั่นเองนะครับหรือเพื่อนๆนะครับอีกวิธีหนึ่งเพื่อนๆก็แตะที่ปุ่มคำว่า HD ก่อนก็ได้นะครับ HD ตัวนี้นะแตะเข้าไปก่อนเสร็จแล้วเราก็ไปเลือกรูปภาพทีหลังนะครับเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะส่งแล้วก็แตะส่งได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีทำได้เหมือนกันนะครับจะทำแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็เอาส่งให้เพื่อนๆหรือว่าคนที่เราต้องการส่งได้เหมือนกันนะครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่เอามาฝากเพื่อนๆนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดเนี่ยอาจจะยังไม่รู้วิธีนี้นะครับผม